สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกัน วันนี้จะนำความรู้มาให้นะคะ วันนี้เรื่องอานุภาพจิตใต้สำนึก เป็นอะไรที่หนังสือเล่มนี้ทำให้คุณมีพลังจิตและบันดาลในสิ่งที่คุณต้องการได้นะ อันนี้เป็นหนังสือแปลนะคะ หนังสือแปลของแฮร์รี่ W. Carpenter เขียน คุณพันนีชูจิรวงศ์ท่านแปลนะคะ part หนึ่งค่ะเนาะที่เอามาเล่าให้กันฟังก็คือ การเรียนรู้ที่จะสั่งการจิตใต้สำนึกให้เป็นเรื่องง่าย ในเล่มนี้ค่ะ เล่าให้เราฟังว่า ถ้าเรียนรู้จิตสำนึกให้เป็นเรื่องง่าย ควรเปลี่ยนนิสัยที่ไม่พึงปรารถนา เสริมสร้างความเคารพตัวเอง เรียนรู้เร็วขึ้นและจำได้มากขึ้น ประสบความสำเร็จ พัฒนาความจำ แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้น พัฒนาสุขภาพกายใจ สื่อสารกับจิตใต้สำนึกเพื่อยืนยันลางสังหรณ์ทำนายฝัน สอนจิตใต้สำนึกให้ทำงานร่วมกับจิตสำนึกมากกว่าการต่อต้าน อันนี้น่าจะแบบแนวสมาธิด้วยร่วมด้วย จูงใจตนเองและปรับปรุงนิสัยการทำงาน ตรวจสอบข้อมูลที่ส่งให้จิตใต้สำนึก ผ่อนคลายเต็มที่มากขึ้น หลับดีขึ้น เปลี่ยนอารมณ์หมองมัวให้สดใสได้ในพริบตานะคะ นี่ก็คือเป็นอะไรที่อยากเอามาฝากคุณนอกจากการดูไพ่ทาโร่ด้วยกัน วันนี้สำรับนี้นะคะ Tarot by Rainbow ก็ครูบาอาจารย์บอกว่ากล่องคือกายข้างในคือจิตเนาะขอบคุณ Tarot at the end of the rainbow นะคะวางไว้ก่อน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูครูบาอาจารย์ทุกภพชาติ พ่อเกิดแม่เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดูแลท่านผู้เข้าชมนะคะ ขออนุญาตเปิดจิตเปิดใจให้การทำนายไพ่นี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ แก่ผู้คนแก่เพื่อนมนุษย์ ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ แล้วก็เป็นแรนดอมนะคะ ก็จะไม่ได้ถูกใจทุกท่านทุกคน แต่ขอให้มั่นใจว่าท่านอยู่ด้วยกันเป็นกัลยาณมิตรกันเราได้ประโยชน์แน่นอน เริ่มเลยนะคะ มีไหม มีจะออกมาไหม มีจะออกมาไหมอ่ะ มา มา มาค่ะ มาค่ะ นะคะ โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้ ใต้สำรับค่ะ 8 ไม้เท้านะ โอเค เปิดก่อนค่ะ โอ้ ขออภัยค่ะ Judgment อู้ <laughs> The end of rainbow ก็คือความสุขสำเร็จสมหวัง อันนี้เป็นหน้าไพ่ของเขาติดมาด้วย ก็คือจบทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทำได้ คุณสำเร็จแน่นอน อ้าย ยังไงซะ ทุกอย่างสำเร็จ สุขสมหวัง เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความรัก โอเค นะคะ ไพ่แรกคือ Judgment ค่ะ วันนี้ดูในภาพนะ มีผู้คนมาอยู่รวมกัน มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ มาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ อันนี้เป็นเสียงพิณเนาะ ก็คือเป็นการรวมพลัง การแบบ แสดงให้เห็นถึงความสุขอะ ความสุขที่ได้ช่วยเหลือกัน ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ จะเป็นการป่าวประกาศอะไรไหมอะ เป็น เดี๋ยวนะคะ